ถ้าบ่แซ่บหรอก
เออ
เงินรถ
เอาเบิ่งมาเบิ่ง
ใจเลย
นั่นต้องมองว่า
คำเดียวนี่
ใส่ในปลาในนี่บ่
ถ้าบ่แซ่บก็คือคืนเงินเลย
มันว่าคันบ่แซ่บนี่บ่เอาเงิน
ถามน่ะลูกสาวแล้วซื้อเองเลยเนี่ย
บ่แซ่บคืนเงินเลย
ปลามันซื้อบ่200พุ่นน่ะนะ
เออสองสาม
จักบาทน่ะ
ซื้ออยู่ไสซื้ออยู่
อันนี้บ่ได้ซื้ออันนี้เส้นนี่คันว่าบ่แซ่บกับเราบอก
กันว่าแซ่บบ่เอาเงิน
ก็ยังสั่นตัว
อีหลี
แม่เลือกเอาจักสอง
90
ปลาดุก
เดี๋ยวเอาไปให้
ปลาดุกมันจะกรอบ
บ่
ปลาคอนก็กรอบเนี่ยลูกมึง
เบิ่งช่วงบ่แซ่บดอก
กรอบหลายมัน
เบิ่งสีแล้ว
คอมันเนื้อหลายโพด
บ่
เนี่ยหลายตัวมันแซ่บ
เครื่องโลกได้หลาย
ยำเบิ่งรอดน่ะยำเทียบเบิ่งอย่างนี้ก็บ่แซ่บ
บ่ได้แนวกินแรงแล้ว
75 บาท
ยำเยอะยำเยอะนี่เลย
บ่ปลาใช้ปลาดุกอ่ะ
นั่นเดียว
แน่
พ่อค้า
ปลาดุกเท่าไหร่ปลาดุกอ่ะ
ไข่น้ำไข่น้ำ
ฮะ
ไข่ก็มี
โอ้ย
แต่
ปลาดุกเครื่องนึงเฮ้ย
เบิ่ง
ปลาดุกเราก็ว่าบ่แซ่บกับบ่เอาเงิน
เนาะบ่แซ่บบ่เอาเงิน
เออบ่แซ่บบ่กันการันตี
พอแล้วแซ่บ
มือรุ่นมา
เอา
เอาเงินไหนเลย
ปลาดุก
เลย
เอาเงินจะได้บ่ได้จ่ายเงินแม่
ว่าไว้บ้า
ปลาเหี้ยเหลียวปลาเหี้ยเหลียว
ตาเจ้เจ้
เจ๊เหลียวเจ๊เหลียว
เดี๋ยว
เจ๊เหลียวเนี่ย
ทอดเทียบเข้ากัน
เออรอดเจ้าเราก็ได้นะแต่ว่าแซ่บบ่เอาเงิน
ปลาเจ้เหลียว
เจ๊เหลียวเงียบของ
เฮียพองเราจะเอาแม่ปลาดุกแม่เครื่องนึง
เจ็ดห้าวะ
เจ๊เหลียวครับ
75ครับ
เจ๊เหลียวเงียบผ่อง
บ่แซ่บดอกเขาว่าเขาเบิ่งสีมันแล้วบ่แซ่บบ่แซ่บ
บ่แซ่บอ่ะกินเงิน
แซ่บไปคืนเงิน
บ่ต้องจ่ายพอมาวันหลังเราเอาเงินขึ้นมาสิ
เอารถหนีเอารถหลบมาเนี่ย
เอารถแล้วเพิ่นแม่ไปบ่ได้นี่บ่เขามานี่เนาะเอามานี่
เอาปลาบ่แซ่บไปกินนะนี่
เออบ่แซ่บ
บ่ต้องจ่ายแล้ว
หลายเนาะ
แซ่บบ่จ่าย
แซ่บบ่ต้องจ่ายเงิน
เออบ่แซ่บบ่ต้องจ่ายเงิน
บ่ต้องจ่ายเชื่อว่าคันน้ำจางเหรอเอาถังขึ้น
อันนี้อันไข่
แน่เบิ่งก็บ่เป็นตาแซ่บดอกนี่บ่เป็นตาแซ่บ
เอาแตง30 บาท20ก็มี
สุดยอดเลยสุดยอดเลยเจ๊
เออโอเค
อย่างละเครื่องเด้อ
เอาละเอาละเอาละไว้ขายให้ผู้อื่นเนี่ยขายให้แต่ซุ่มเจ้าของเลย
พี่น้องกันนี่ละ
เดี๋ยวไปอวดเขาอยู่สนามบอลเล่นะ
ยำเบิ่งเนี่ยมันเขาว่ามันบ่แซ่บแล้ว
ยอมครับแซ่บ
เพราะว่ามันสิบ่แซ่บปานใดแล้วเนี่ยเบิ่งแล้ว
ยันบ่ได้
แซ่บแล้วประกันคุณภาพ
ยันบ่ได้จ่าย
เงินกันจมได้บ่แซ่บบ่ต้องจ่าย
แต่นี่ซื้อมาหลายถุงแล้วนะเดี๋ยวมายำกันนะ
ซิมึง
เพราะว่ามันบ่แซ่บดอก
ต้องตกใจ
เอาขายดีๆขายดิบขายดีไปเฮียเหลียว
เจ๊เหลียวไง
นะ
เจ๊เหลียว